รายการเว่านัวหัวม่วน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่รายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์ มาพบกับผมปอไทยโฮมนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับบ่าย 2:45 ถึงบ่าย 3 กว่าๆนี่แหละครับพี่น้องครับทางช่อง PSI 106 Thai Variety Channel นะครับผมเมื่อนี้นะครับรายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์ของเฮานะครับได้กลับมาประจำการอีกครั้งหนึ่งอยู่ช่อง Thai Variety Channel ครับหลังจากที่เฮานอกใจไปอยู่ที่ Esan-TV มา 1 เดือนเต็มๆนะครับผมตอนนี้นะครับกลับมาประจำการแล้วและหวังว่าสิอยู่ยาวๆต่อไปนะครับพี่น้องครับไม่ต้องห่วงครับว่าเฮาสิหนีไปไสอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมื้อนี้พี่น้องมีศิลปินจากค่ายไหทองคำเรคคอร์ดมาเด้อจะเป็นผู้ใดนั่นทากันช่วงหน้าครับพี่น้องครับแต่ว่าช่วงนี้ครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของรายการของเฮานะครับผมเครื่องสีข้าวออนซอนสีข้าวดีมีมาตรฐานต้องเครื่องสีข้าวออนซอนนะครับพี่น้องครับตอนนี้ครับเครื่องสีข้าวของเฮาเหลืออยู่2รุ่นเท่านั้นอีกรุ่นหนึ่งนั่นสั่งไปเบิดแล้ว100กว่าเครื่องเบิดแล้วเกลี้ยงตับเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะครับเหลือ2รุ่นเท่านั้นครับคือรุ่นตัวท็อปนะครับผมราคา 15,000 บาทนะครับมาพร้อมหัวสีและก็หัวบดและก็ตะแกรงสั่นเด้อพี่น้องเด้อคุ้มค่าอีหลีครับผมเครื่องต่อไปนะครับราคา 8,999 บาทครับเป็นโตน้อยที่สุดแต่ว่าคุณภาพนี่ง่ายที่สุดครับพี่น้องครับหนึ่งหัวสีตะแกรงธรรมดาบ่ต้องห่วงครับสีขาวมาเม็ดงามเช่นเดียวกันนะครับผมซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนเหมาะสำหรับเกษตรกรที่เป็นครัวเรือนนะครับปลูกข้าวปลูกน้ำไว้กินเองครับซื้อเครื่องตัวนี้ไปจบเลยครับผมแต่ก็เครื่องปลอกข้าวโพดเครื่องซับหญ้ากับมีได้พี่น้องเนื้อเครื่องปลอดข้าวโพดนี่สิอยู่ที่ราคา 8,899 บาทเท่านั้นครับและก็เครื่องซับหญ้านะครับราคาอยู่ที่ 1,299 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับทุกรุ่นนะครับรับประกันมอเตอร์ 6 เดือนรับประกันโครงสร้างของเครื่อง 2 ปีส่งฟรีทั่วไทยพี่น้องโทรกันเข้ามาตอนนี้เลยครับ 0982637999 นะครับย้ำอีกเทื่อนึง 0982637999 นะครับหรือ Facebook Fanpage ของ MVTV Esan-TV ไฟ Channel นะครับผมติดต่อมาได้เลยทางช่างออนไลน์นะครับพี่น้องครับเอาละมือนี้นะครับผมเดี๋ยวเข้าไปพบกับศิลปินในช่วงหน้านะครับผมสิเป็นไพ่นั่นท่าข้าวเดียวครับพี่น้อง
รายการเว่านัวหัวม่วน
ยามเหงากะทักกะแชทมาถามว่าอยู่ไส ยามคิดฮ ดก็มาทักมาไล่กดหัวใจ รัวรัว ผัดถามขึ้นว่าเฮาเป็นหยังกัน ก็ให้คำตอบบอกเคยชัวร์ตั้งใจสิหักหรือตัวก็ตอบมาดีดี จริงใจอีหลีบ่ลา หรือแค่มาคุยพอแก้เหงา สิให้เอิ้นเจ้าของหรือแทนตัวว่าเขาก็ว่ามา กล้าขึ้นสถานะบ่ละว่าเฮาสองคนนั้นคบกัน กล้าโพสแล้วแท็กมาบอ ว่าเขานอนให้ฝันดี โตเขาเองก็พร้อมเสมอ คันโตเจ้าของฮักกันนี่ลีก็ขอสถานะมาตีและพร้อมสิคบบ่ เปิดโตเปิดใจก็สิให้โอกาสบ่แม่นมาพาฮักแล้วจากนี้จากใจคนเคยเจ็บเคยพอคนบ่ดีขึ้นฮักอีหลี กล้าบ่ จริงใจอีหลีบ่ลา หรือแค่มาคุยพอแก้เหงา สิให้เอิ้นเจ้าของหรือแทนตัวว่าเขาก็ว่ามา กล้าขึ้นสถานะบ่ละว่าเฮาสองคนนั้นคบกัน กล้าโพสแล้วแท็กมาบอ ว่าเขานอนให้ฝันดี โตเขาเองก็พร้อมเสมอ คันโตเจ้าของฮักกันนี่ลีก็ขอสถานะมาตีและพร้อมสิคบบ่ เปิดโตเปิดใจก็สิให้โอกาสบ่แม่นมาพาฮักแล้วจากนี้จากใจคนเคยเจ็บเคยพอคนบ่ดีขึ้นฮักอีหลี กล้าบ่ กล้าขึ้นสถานะบ่ละว่าสองคนนั้นคบกัน กล้าโพสแล้วแท็กมาบอ ว่าเขานอนให้ฝันดี โตเขาเองก็พร้อมเสมอคันโตเจ้าของฮักกันอีหลี ก็ขอสถานะมาตีและพร้อมสิคบบ่ กล้าขึ้นสถานะบ่ คันฮักกัน อีหลี
ว้าว สุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาคุณผู้ชมเข้ามาช่วงที่2ของรายการครับ อันซื้อน้องยังนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องกิมกอยไหทองคำค่ะ ศิลปินจากสังกัดไหทองคำเรคคอร์ดค่ะ
โอ้อยู่สังกัดไหทองคำเรคคอร์ดครับซื้อกิมกอย
แมนค่ะ แมนค่ะ
กิมกอย
แมนค่ะ
มันแปลมาอย่างนี้ล่ะ
กิมนี่ภาษาจีนค่ะ แปลว่าทองค่ะ
โอ้
แล้วก็กอยนี่มันสามารถเอามาเฮ็ดขนมได้ค่ะรวมๆก็คือ ขนมทองคำค่ะ
ขนมทองคำอันกอยนี่เขาจะเห็นมาจากอย่างฮือ
แมนค่ะ กอยมันก็คล้ายๆกับหัวมันไหมคะ ห
หัวมันหัวมันอ๋อที่มันสีแข็งๆมันๆนิดหน่อยนะเนาะ
ัวมันแมน แมนค่ะ แมนค่ะ
เขาจะเอาสมากอยใส่มะพร้าวใส่น้ำตาลใส่อย่างซี่มั้
แมนค่ะอันเอาไปทอดน้ำกล้วยแขกก็ได้ค่ะ แล้วก็ทั่วทอดกอยก็มี
คือ อ๋อคือบ่ตั้งว่ากิมก้อย
ตอนแรกนั่นพอสิให้ชื่อว่ากิมเล่ง
กิมเล่ง
ค่ะบัดที่นี่ญาติทั้งคุณแม่อะค่ะเพิ่นสิให้ชื่อกอยค่ะบัดที่นี่ก็เลยเอามาร่วมกัน
อืม อ๋อ
เพราะว่าสิได้บ่มีฝ่ายใดเสียใจเลยสิได้เท่าเทียมกันเลย
อ๋อ อ๋อ ก็เลยออกเป็น
กิมกอยค่ะ
กิมกอยครับผม
แมน
<laughs> เอาดีดีเขาท่าเอาพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวพักความสนุกสนานไว้คราวเดียวครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับผม
รายการเว่านัวหัวม่วน
เอากลับเข้ามาช่วงที่ 3 ของรายการครับพี่น้องครับพ่อแม่พี่น้องกำลังรับชมรายการเว่านัวหัวม่วนชวนมาโชว์สดๆนะครับผมทางช่อง 106 นะครับโอโมเมนต์106 106 เขาบอกให้เว่า106 นะครับ Thai Variety Channel ครับพี่น้องครับและตอนนี้ผมยืนอยู่กับน้องกิมกอย ศิลปินสาวน้อยจากค่ายไหทองคำเรคคอร์ด
ค่ะ
อยู่ไหทองคำมาจากปีแล้วจ้ะ
ตอนนี้กำลังสิเข้าปีที่3แล้วค่ะ
ปีที่ 3แล้วบอกโอ้ตอนนี้กิมกอยอายุเท่าไหร่ครับ
แมนค่ะ ตอนนี้อายุ15ปีค่ะ
15 ปี เข้าตั้งแต่12มาเนี่ย
แมนค่ะ
มา12 ปีนี่อยู่ม.ไหนม.1หรือยัง
12ปีค่ะ ประมาณม .1 แมนค่ะ
ม .1 ม.1 เป็นศิลปินของค่ายไหทองคำเรคคอร์ดแล้ว
ค่ะ แมนค่ะ
ไปหูจักกับเพื่อนได้จังไหนคะ
ก็คือว่าหนูร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ ตามตลาดนัดค่ะ
อยู่จังหวัดใดบ้านอยู่จังหวัดใด
จังหวัดลพบุรีค่ะแต่ว่า
เอาเป็นคนลพบุรีป่ะเนี่ย
อันนี้เป็นคนลูกเคิงค่ะ พอดีคุณตาอยู่ร้อยเอ็ดค่ะ ก็เลยแบบว่า
อ๋อ คือคุณแม่เป็นคนร้อยเอ็ด
ทางคุณตาค่ะเป็นคนร้อยเอ็ดแล้วก็หนูก็ได้แบบว่าไปอยู่ร้อยเอ็ดมากกับไปคุกคีนำเพิ่นสินะคะ
โอ
แต่ว่าเกิดอยู่ลพบุรีค่ะ
้ เกิดอยู่ลพบุรีคุณพ่อคุณแม่เฮ็ดงานอยู่ลพบุรี
แม่นค่ะ
คุณพ่อเป็นคนลพบุรีปะ
คุณพ่อเป็นคนพิจิตรค่ะคุณแม่เป็นคนลพบุรี
คนพิจิตร อ๋อคุณแม่เป็นคนลพบุรีเอ้าแต่ว่าตาขึ้นไปอยู่ร้อยเอ็ดได้
แม่น ก็คือแบบว่าเพิ่นมีอั่นถิ่นฐานอยู่ทางพุ่นแม่ค่ะ
โอ
ก็เลยมาจากทางพุ่นคุณยายอยู่ลพบุรียายกับตากับยายกับสิไปร้อยเอ็ดแน่ค่ะ
้ แล้วตอนนี้ตาก็ยังอยู่ร้อยเอ็ดบ่
ไปย่ามแน่ไปไปมา
อ๋อไอเข้าใจแล้วตาเนี่ยเป็นคนลพบุรีแล้วไม่ได้ย้ายอยู่
ตาเป็นคนร้อยเอ็ดค่ะแล้วก็
ร้อยเอ็ด แต่ไม่ได้ย้ายลพบุรีโอ้ก็เลยเป็นเซียว
แม่นค่ะได้ย่าย อยู่ลพบุรีแม่น
โอ้แต่ว่าภาษาอีสานได้คล่องอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
ไปอยู่มาโดนมาครับร้อยเอ็ดนี่
กะโดนอยู่ค่ะอยู่ตั้งแต่น้อยน้อยๆเลยค่ะ ประมาณแบบ 3-4 ขวบประมาณนี้
มองแต่ไงมากเขาจังมาอยู่ลพบุรี
แม่นค่ะก็ไปไปมามา
แล้วก็ พอมาอยู่ลพบุรีปุ๊บไปร้องเพลงเปิดหมวก
แม่นค่ะ
คือหารายได้เสริมหรอหรือยังไง
แม่นค่ะ ก็หารายได้เสริมเป็นทุนการศึกษา แล้วก็
อืม
นำเงินมาช่วยเหลือครอบครัวด้วย แล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือครอบครัวอย่างเดียวค่ะ
โอ้
ก็
เสื้ออะไร
มีแบบว่าเอาเงินไปสมทบทุนซื้อรถกู้ภัยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ของโคกสำโรงสงเคราะห์ได้ประมาณ 60,000 บาทค่ะ
้ โอ้ โอ้ โอ้สุดยอดพี่น้องปรบมือปรบมือปรบมือทำแม่
<laughs>
เขาเห็นคุณงามความดีขนาดนี้นะครับต้องปรบมือให้นะครับผมไอ้ดาโปรดิวเซอร์นะมันไม่ยอมปรบมือให้เทือนะครับ
ค่ะ <laughs>
แล้วที่นี่พอหลังเราเขาเริ่มเฮ็ดจังซีเนี่ยเปิดหมวกตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เริ่มเปิดหมวกกันตั้งแต่ประมาณ11 12 ปี
11 12 ขวบแต่ว่าเขามาการร้องเพลงอยู่แล้ว
แม่น แม่นค่ะมากตั้งแต่น้อยตั้งแต่เริ่มร้องเลยกับตั้งแต่6-7 ขวบประมาณ
6 ขวบร้องเพลง
แม่น
ป้าน6 7 ขวบยังป้าหำ โอ้อันนี้ร้องเพลงเป็นแล้ว
<laughs>
โอ้แล้วที่นี่คุณพ่อคุณแม่มีเขาเรียกยังไงคุณพ่อคุณแม่มักฮ้องเพลงบ่หรือมีไผเป็นนักดนตรีนักร้องบ่เจ้าของจังมักร้องเพลง
ค่ะ คุณ พ่อคุณแม่ก็ร้องได้แน่ค่ะ แล้วก็ทั้ง คุณย่าแม่ค่ะ คุณย่าคุณยายทั้งร้อยเอ็ดเพิ่นเป็นหมอลำพร้อม
เอาบ่
แม่นค่ะ
อ๋อมีเสือมีแนวนี่เองนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนเด็กน้อยเฮาเนี่ยถ้าสิมักร้องมักเล่นเนี่ยเล่นดนตรีหรือร้องเพลงเนี่ยต้องมีแนว
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่แสดงว่ามีแนวว่าทั้งผู้ดักทั้งผู้ทั้งยา
แม่นค่ะแล้วก็ตอนน้อยๆก็คุณพ่อก็เปิดเพลงให้ฟังตั้งแต่น้อยตั้งแต่แบบว่าคลอดออกมาก็ฟังได้ฟังเพลงเลยแล้วก็ร้องเพลงมาโดยตลอด
แม่นบ่ครับ อ๋อแล้วนี่โปรดิวเซอร์ไอ้ตอนนั้นหน่อยพ่อแม่เปิดหนังโป้ให้เบิ่งหน่อยไงขึ้นมาเลยเคี้ยวมาสั่นอยู่ <laughs> เบาเล่นเบาเล่นก็เลยที่เด็ดลองเพลงมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนพูดมีผู้ใดชักจูงเข้าไปว่าเอ้ยไปเปิดหมวกมออีหยังสิหรือเข้าไปเอง
เฮาไปเองค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่พาไปค่ะ
บ่
แม่นแล้วบัดที่นี้ก็บ่ได้ลองเปิดหมวกอย่างเดียวค่ะไลฟ์สดทั้ง Facebook พร้อม
โอ้ไลฟ์สดเฟซบุ๊กพร้อม
แม่นค่ะ
มีเป็นแฟนเพจของเจ้าของหรือ Facebook ส่วนตัว
ตอนแรกนี่มาไล่อันจากเฟซบุ๊กค่ะ Facebook ส่วนตัวแล้วก็มาเป็นกิมกอยแฟนเพจค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่กิมกอยแฟนเพจมีคนติดตามอยู่เท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ค่ะแม่น ตอนนี้มีคนติดตามประมาณ 77,000 กว่าแล้ว
ว้าวสุดยอดสุดยอด แล้วที่นี่ปุ๊บพ่อเขาไลฟ์สดไปในห่างประจักษ์ชัยเพิ่นไปเจอได้ยังไง
แม่นค่ะในห้างกับเปิดเบิ่งพอกับไลฟ์สดหนูไหมคะตอนที่หนูร้องเพลงแล้วบัดที่นี่ในห้างก็ได้ไปเบิ่ง
อ๋อ ไปเบิ่งสดๆเลยบ่
ประวัติ แม่นค่ะ ไปเบิ่งประวัติของหนูพร้อมค่ะ
อืม อืม
ตอนที่หนูประมาณอายุประมาณ 10 ขวบอะค่ะหนูได้ร้องเพลงให้กับคุณแม่ฟัง
อืม
ตอนนั้นคุณแม่ป่วยเป็นไวรัสตับอักเสบบีเข้ากระแสเลือด แล้วก็ตอนนั้นน่ะเอิ้นได้เลยว่ากำลังสิแบบว่าสิบ่รอดแล้วไหมคะก็เลยร้องเพลงที่คุณแม่มักให้ฟังค่ะว่าที่นี่ก็โพสต์คลิปลงไปใน
อ๋อ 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 อืม
Facebook
อืม
ค่ะ แล้วก็คลิปนั้นก็แบบมีคนแชร์หลายแมนค่ะ
เป็นไวรัลคนแซ่หลายเลยแล้วแต่ตอนนี้คุณแม่กลับมาปกติหรือยัง
ตอนนี้ก็
แข็งแรงปกติยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
แข็งแรงปกติแล้วเนาะ
แมนค่ะ
มื้อนี้คุณแม่มานำเหรอครับ
มานำค่ะ คุณแม่มานำนี่ทางนี้ค่ะ
อ๋อนี่คุณพ่อคุณแม่นะครับทั้งสองคนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยน่าสิมาเข้ารายการนำกันเนาะ
แมนค่ะ <laughs>
<laughs> คุณแม่อายคุณแม่อายนะครับผมเป็นก็เลยเป็นทีมาให้เฮา
ค่ะ
พอได้ห่างปุ๊บพอเห็นปุ๊บชักชวนกันมาอยู่
แม่นค่ะ พ่ออันทันนายห้างเพิ่นเห็นเพิ่นก็ติดต่อมาทางคุณพ่อค่ะ ก็เลยเว้านำกันแล้วก็ที่นี่นายห้างก็ไปเซ็นสัญญาอยู่ลพบุรีเลยค่ะ
โอ้ไปเองเลยในห่างลงทุนไปหาเองเลยเส้นสัญญาอยู่กันกี่ปีครับ
ไปเองเลย แม่น 8 ปีค่ะ
8 ปีนะครับตอนนี้ผ่านมา3ปีแล้ว
แม่น แม่นค่ะ
มีจะผลงานเพลงเหรอครับตอนนี้
ตอนนี้มี2ผลงานเพลงแล้วค่ะกับกำลังสีเฮ็ดซิงเกิลที่ 3 ค่ะ
อ๋อเป็นแนวไหนเจ้าของเนี่ยปกติแล้วร้องเพลงแนวไหน
ปกติแล้วก็ร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ เพลงลูกทุ่งไทยแล้วก็ลูกทุ่งอีสานพร้อมอินดี้พร้อม
อ๋อลูกทุ่งภาคกลางนี่บ่ร้องได้พร้อมบ่
แม่นค่ะลูกทุ่งภาคกลางก็ร้องได้เคยได้อันเป็นแชมป์งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนด้วยค่ะรางวัลที่ 1ระดับประเทศเลย
เอา โอ้ ระดับประเทศเลยบ่จากโรงเรียนไหนนี่
แม่นค่ะ โรงเรียนโคกสำโรงค่ะ
โคกสำโรง
แม่นค่ะอยู่ลพบุรี
ไอ้บ่เสือดอกต้องลองไอ้ฟังก่อนไอ้ยังมีเสือท่อนหนึงอ่ะเพลงไหนที่
<laughs> โอเคค่ะได้เลย
เจ้าของใส่ประกวดดูลูกทุ่งไทยๆ
ได้เลยค่ะ เพลงน้ำตาหางเครื่องค่ะ ของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
ครับผมจากท่อนหนึ่งเนาะ
ค่ะจากถอนหนึ่งค่ะ โอ้ยหวนชวนให้เชื่อมุ่ง มา เขา กล่าวย้ำบอกว่า ตั้งวงรอท่า ขาดนักร้อง
โอ้ย
ประมาณนี้ค่ะ
พี่น้องปกติแล้วสมัยนี้เวลาเฮ็ดเพลงนะครับเขาซิมีเขาเอิ้นว่าเขามาโปรแกรม auto-tune นะครับผมคือจังนี่เมื่อกี้นี่ไฟล์เสียงเขากด
<laughs>
auto-tune ลงไปเลย แต่ต้องบอกเลยครับบ่ได้กด auto-tune อย่างทั้งสิ้นนะครับนี่คือแก้วเสียงของเขาล้วนๆนะครับแล้วก็ลูกคอที่เล่นมาชัดเจนมากโอ้สุดยอดสุดยอดอันนี้คือพรสวรรค์ล้วนๆหรือเฮาไปร่ำเรียนอย่างบ่
ก็มีตอนประมาณอนุบาลค่ะตั้งแต่น้อยคุณครูพนมพรเชตกูลค่ะครูน้องเป็นคนปลุกปั้นหนูมาแล้วก็
อ๋อ
พอโตมาก็มาหัดร้องตามต้นฉบับค่ะ
อันนี้โตแล้วบ่ดิ
โตแล้วค่ะโตแล้วโตน้อยหนึ่ง
โตแล้วเนาะ หยอกเล่นไอหยอกเล่นนะครับนะฮักนะฮักนะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะตอนนี้อยู่มอใดแล้วนี่
ตอนนี้อยู่ม.3 แล้วค่ะ
ม.3แล้วอายุ 13 ปี
15 ปี
15อะไรนะครับโอ้อนาคตนี้อีกไกลเลยเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วเพลงที่ลองไปเมื่อสักครู่นี่ซื้อเพลงอีหยัง
เพลงที่ฮ้องไปเมื่อสักครู่ชื่อว่าเพลงกล้าขึ้นสถานะบ่ค่ะ
กล้าขึ้นสถานะบอเป็นซิงเกิลแรกเลยบอนี่สำหรับค่ายของเรา
แม่นค่ะ เป็นซิงเกิลที่ 2 ค่ะ ซิงเกิลแรกชื่อว่ารักสีดอกเลาค่ะ เป็น
รักสี
รักสีดอกเลาค่ะ คือดอกเลามันจะคล้ายๆกับดอกหญ้าอย่างเงี้ยค่ะ เป็นดอกสีขาวแม่นค่ะ ในเนื้อเพลงกับ สื่อถึงความรักที่มีต่อคุณแม่
อ๋อ
เป็น
คือเหตุให้ตอบโจทย์ที่เข้าเป็นเด็กหน่อยกับตันยู
แม่นค่ะ
นะครับเขาก็เลยเขียนเพลงนี้ให้เลยเป็นซิงเกิลแรกแต่ที่นี่พอขยับเป็นซิงเกิลที่สองเนี่ยก็
แม่นค่ะ
เขาเริ่มเขาอย่างเพราะอายุคนเท่าใหญ่ขึ้นมันบ่ก็สิมีเรื่องความรักเข้ามาก็เลยขยับเป็นเพลงแนวความรัก
แม่นค่ะ
กล้าขึ้นสถานะบอ
กล้าขึ้นสถานะบ่ตอนนี้1,200,000กว่าวิวแล้ว
ว้าวสุดยอดสุดยอดสุดยอด1 ล้านกว่าเลยนะครับ ปล่อยมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยปล่อยมาโดนแล้วบอก
ปล่อยมาโดนแล้วค่ะประมาณปีกว่าแล้ว ค่ะ
มี MV มาเพลงนี่
มีค่ะเป็น วิดีโอซิงค์ค่ะ เป็นภาพสวยๆเลย
เป็นไทยซิงลองงามๆนะครับเอาเดี๋ยวพาไปเบิง
แม่นค่ะ ได้เลยค่ะ
นะครับ เอาไปเบิง MV เพลงกล้าขึ้นสถานะบอกครับแล้วกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
รายการเว่านัวหัวม่วน
เอาพี่น้องครับกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับน้องกิมกอย
แม่นค่ะ
เออ MV งามอีหลี นะครับไปถ่ายทำกันอยู่ไส
MV นี่ไปถ่ายทำอยู่แถวแถวๆในกรุงเทพค่ะ
ในกรุงเทพนี่
แม่นค่ะ
เป็นตื่นเต้นมอไปถ่าย MV เทื่อแรก
ตื่นเต้นแฮงค่ะ
ตื่นเต้นแฮงบ่
<laughs> คนเบิงกันหลายเนาะค่ะ คนขับรถอยู่แล้วก็ถ่าย MV ไป
นะครับเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับกิมกอยก็ยังมีเวลาเรียนรู้อีกหลายเลยในเส้นทางนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องร้องเพลงนี่สุดยอดเลยล่ะไอเป็นกำลังใจให้เด้ออีหล่าเด้อสุดยอดสุดยอดนะครับอ้าวช่วงสุดท้ายนี่ให้กิมกอยฝากผลงานได้เลยครับผม
ค่ะกาขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลงานเพลงใหม่ของหนูนะคะ ก็จะมีออกมาเร็วๆนี้นะคะ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube ไหทองคำเรคคอร์ดแล้วก็ เฟซบุ๊กนะคะ กิมกอยไหทองคำแล้วก็กิมกอยแฟนเพจนะคะ เป็นทางช่องทางเพจนะคะ เราก็จะไลฟ์สดให้กับทุกๆท่านได้ติดตามรับชมกันด้วยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้แน่นอนนะคะกับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ นะคะครีมนวดสมุนไพรวังนารายณ์นะคะ เป็นครีมนวดแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ เป็นแบรนด์ของหนูเองก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ติดต่องานแสดงได้ที่ 024561115 ค่ะ
นะครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่รับชมรายการอยู่นะครับและรู้สึกว่าชื่นชอบประทับใจในผลงานของน้องกิมกอยเป็นติดต่อได้ตามช่องทางที่น้องกิมกอยบอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเด้อและอย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของน้องน้ำเด้อพี่น้องซื้ออย่างนั้นอีกเทือนึง
แม่นค่ะ ครีมนวดสมุนไพรวังนารายณ์ค่ะ จะทำออกมาเร็วๆนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว
นะครับผมนี่สำหรับสาวหน่อยยอดกตัญญูนะครับผมที่ซอยเหลือพ่อแม่ทำมาหากินได้หน่อยครับหนาสนับสนุนครับพี่น้องครับมือดีทั้งรายการขอบคุณน้องกิมกอยหลายๆเด้อที่มาร่วมสนุกมีผลงานใหม่ๆมาได้ตลอดเด้อจ้า
ขอบพระคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับครับสาวน่ารักอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับผมมื้อนี้เวลาหมดเวลาแต่น้องกิมกอยสีร้องเพลงทีมไทยให้ฟังซื้อเพลงอย่างนะคะ
ผลงานเพลงจากพี่สาวพี่ลำไยไหทองคำค่ะ แค่คนคุยค่ะ
แค่คนเคยคุยนะครับพี่น้องครับเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เว้ากันซุมือจนหูสึกดีก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสิลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันแกย่านคนเห็น เธอคือเป็นจังซี่ ตัวกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ กะเฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคน ของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพ่อคนคุยใหม่ ถึกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันแกย่านคนเห็น เธอคือเป็นจังซี่ ตัวกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ กะเฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่ มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคน ของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยใหม่ ถึกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย บ่กล้าเปิดโตไปใส่น้ำกันก็ย่านคนเห็น เธอคือเป็นจังซี่ ตัวกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ กะเฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์ควงแขนเปิดโตเป็นคน ของใจก็เฮาแค่คนคุย เขาพอคนคุยใหม่ ถึกใจเขาก็เทเฮาไป เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่ก็เป็นได้แค่คนคุย เขาสิคุยกับเฮาโดนปานใด มันบ่สำคัญบ่แม่นคนที่ใช่คบบ่ได้ได้แค่คุย